เชิญคุณอาทิตย์นะคะได้รับการรักษาให้หายจากพระเยซูคริสต์ผ่านทางสื่อใหม่ๆตามที่พระองค์ทรงเผยพระวจนะไว้กับคริสตจักรYOOKPRAKUNค่ะ ไม่ต้องไปถึงที่ไม่ต้องไปถึงตัว ความเชื่อแบบนายร้อยคนนั้นเลยบอกพระเยซูไม่ต้องเสด็จมากับพระองค์เป็นคนบาปเพียงแต่พระองค์จะสั่งบ่าวของข้าพระองค์ก็จะหายโรคฮาเลลูยาถ้อยคำพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราทุกๆคนอาเมนและเราได้เห็นคำพยานนี้เพียงแต่โทรค่ะโทร สั่งทางโทรศัพท์ หายเลยค่ะเรามาฟังของจริงเชิญคุณอาทิตย์ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เชิญข้างบนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อ
ชื่ออาทิตย์ครับผม
ค่ะเป็นอะไรนะคะป่วยเป็นอะไรนะคะ
ปวดขานะฮะเดินไม่ได้นอนไม่ได้ฮะไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้
ปวดไปทั้งตัวเลยเหรอคะ
ครับผมทำงานเยอะฮะ
เป็นเวลานานแค่ไหนคะ
ก็นานนะครับ
หลายปีเลยเนาะ
ครับ
2 ปี 3 ปี 4 ปี
ประมาณนั้นฮะ
ประมาณคือมันนานมากจนจำไม่ได้นะคะ <laughs> มันคล้ายๆกับว่ามันยังไงก็ไม่หายก็เลยอยู่ไปเรื่อยๆก็เลยไม่รู้มันนานแค่ไหนนะคะ แล้วเคยไปหาหมอไหมคะ
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยนะคะเคยไปนวดหรือว่าไปอะไรไหมคะ
ออนนวดประจำครับ
ก็ไม่หายใช่ไหมคะ
ครับ
และทำยังไงถึงหายคะเนี่ย
ก็รับเชื่อฮะ
ค่ะ พี่สาวของภรรยาทราบข่าวว่าเจ็บป่วยก็เลยโทรไปใช่ไหมคะทางโทรศัพท์แล้วเขา
พี่มัด ครับผม ตี 3
ตี 3ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องตี 3คะมันปวดมากหรือว่ายังไงคะ
ปิดร้านพอดีครับผม
อ๋อค่ะทำงานร้านอาหารนะคะก็ในเวลานั้นปิดร้านพอดีค่ะ
ครับ ครับผม
แล้ว
นอนไม่ได้ครับผม
ทำยังไงถึงหายคะ พอรับโทรศัพท์ปุ๊บ
พี่มัดบอกให้รับเชื่อครับผม
รับเชื่อคืออธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามานะคะค่ะ
แล้วก็เอามือจับ แปลกไหมครับ
จากนั้น โอ้ไม่แปลกสำหรับเราเลยค่ะฮาเลลูยา
ครับ แต่แปลกสำหรับผมฮะ
โอเคค่ะถูกต้องคุณต้องแปลกถูกแล้วค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับผม
และยังไงต่อคะ
ก็หายครับนอนหลับได้
พอรับเชื่อเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะเราอยากฟังอย่างละเอียดค่ะเพราะว่าผู้ชมทางเว็บไซต์นี่ดูกัน
พอรับเชื่อเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จับพี่มัดก็บอกให้จับไปตรงที่ปวดขาปวดอะไรเงี้ย
เอามือ อย่างนี้นะคะเรื่องมันเป็นอย่างนี้พอเราอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์ใครคะเข้ามาประทับอยู่กับเรา องค์พระวิญญาณฮาเลลูยาพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงชุบพระเยซูให้ฟื้นขึ้นจากความตายไงเข้ามาอยู่ในเรามันเกิดอะไรขึ้นมือเรากลายเป็นมือใครไปแล้วเนี่ย พระเยซูแล้วถ้ามือพระเยซูเองจะหายไหมคะพี่น้อง ไม่หายไม่ได้เลยนะเพราะพระวจนะของพระเจ้าจริงอาเมน
ครับ
ทันใดนั้นก็ให้วางมือตรงที่เจ็บปวด
ครับผม
แล้วสั่งว่า
ขอให้พี่มัดเขาเป็นคนพูดให้ครับแล้วก็เราพูดตามเขาสั่งนะสั่ง
อ๋อสั่งเขาสั่งให้ด้วยนะ สั่ง ขอใช้ยืมมืออย่างเดียวนะคะ
เข้าใจฮะ
แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกคะ
ก็พูดตามที่พี่มัดบอกทางโทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ
หายปวดครับผมก็หลับได้
ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าครับ
แล้วตอนนี้นะคะหายมานานยังคะเนี่ยหลายอาทิตย์แล้วนะหลายเดือนแล้วนะ
หายโอ้หลายเดือนแล้วครับผม
ไม่กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาอีกเลย
เพราะพระนามพระเยซูเหนือนามใดๆฮาเลลูยาสรรเสริญพระเยซูขอบคุณค่ะ
ฮะ ขอบคุณครับ
ขอบดีใจไหมคะเนี่ยดีใจอย่างมากนับตั้งแต่วันนั้นมา
ขอบคุณพระเจ้าครับดีใจครับตอนนี้จะมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
นับตั้งแต่วันนั้นมาก็เลยมาโบสถ์ทุกอาทิตย์
ครับผม
ไม่แทบว่าทุกอาทิตย์เพราะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
ฮะ ระยองครับไกลครับ
อยู่ระยองนะคะแต่บัดนี้ด้วยหัวใจมันเรียกร้องจึงย้ายบ้านจากระยองค่ะมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะหน้าโบสถ์ค่ะ
ฮะ มาอยู่ตรงนี้ครับ ครับ
เพื่อจะได้มาโบสถ์ทุกอาทิตย์ฮาเลลูยา